สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า ช่วงวันหยุดปีใหม่ที่ผ่านมาก็หวังว่าทุกคนนั้นจะมีความสุขแล้วก็สนุกกันนะครับผม เพราะว่าตอนนี้ช่วงวันหยุดนั้นมันหมดไปแล้วมันถึงเวลาที่เราต้องไปเผชิญโลกแห่งความจริง วันที่โรงเรียนกลับมาเปิด และเราก็ต้องกลับไปทำงานอีกครั้ง ไม่เงยยังขี้เกียจอยู่เลย ในเมื่อเราต้องกลับมาทำงานอีกครั้งไหนๆก็ปีใหม่แล้วก็มาหางานใหม่ทำกันเลยดีกว่า และงานใหม่ที่ว่านั้นก็คือ เลี้ยงปลายังไงล่ะ เริ่มเลย เอ่อถึงแม้จะบอกว่างานใหม่แต่ว่าเกมมันเก่าแล้วนะภาพมันจะกากๆหน่อยก็ขออภัยด้วย สวัสดีครับคุณนางเงือกวันนี้ผมมาสมัครงานเป็นคนเลี้ยงปลาครับอ๋อมาสมัครงานเหรอคะยินดีต้อนรับค่ะเชิญเลยค่ะก็มาเริ่มกันเลย และนี่ก็คือตู้ปลาของเรามีปลาทองอยู่สองตัว หน้าที่ของเราตอนนี้ก็ง่ายมากก็แค่ให้อาหารมัน กินเข้าไปเลยเจ้าปลาน้อยรีบๆกินเข้าไปจะได้โตและแกก็จะได้มอบผลผลิตให้กับฉัน เราให้อาหารมันไปอีกหน่อยตอนนี้ปลาทองของเราก็โตขึ้นแล้วก็เป็นปลาทองวัยรุ่นและแถมข้างบนนี้ก็เปิดออกปลดล็อกทำให้เราสามารถซื้อปลาทองได้ตัวละร้อยและสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้คือไอ้เจ้าปลาทองของเรามันให้ผลผลิตกับเราแล้ว ผลผลิตที่ได้ก็คือเหรียญเงิน ปลาปลาที่ไหนมัน drop เหรียญเงินวะเนี่ยในชีวิตจริงมีไหมเนี่ยอยากได้บ้างจังเหรียญเงินนี้ก็มีราคาเหรียญละสิบห้าบาทเวลาเราเลี้ยงปลาพวกนี้เราก็ต้องดูมันดีๆด้วยล่ะถ้าตัวมันเริ่มเขียวแบบนี้เมื่อไหร่แสดงว่ามันกำลังจะตุยแล้วเราต้องหาข้าวให้มันกินโดยด่วน เอาล่ะและตอนนี้ปลาของเราก็โตไปอีกขั้นหนึ่งเป็นปลาโตเต็มวัยแล้วปลาโตเต็มวัยนี้ก็จะ drop เหรียญทองให้กับเรามีมูลค่าเหรียญละสามสิบห้าบาทและช่องซื้อของช่องสุดท้ายนี้ก็ปลดล็อกแล้วด้วยไอ้เจ้าสิ่งนี้มันก็คือไข่นั่นเองการที่เราจะจบได้ในแต่ละด่านก็คือเราต้องซื้อไข่นี้ให้ครบสามครั้งแรกๆราคามันก็ถูกนะครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบเองเราเก็บแป๊บเดียวก็เรียบร้อยแล้วพอเราซื้อไข่ครบสามครั้งก็เท่ากับว่าเราสามารถผ่านด่านนั้นได้และไข่นั้นก็จะฟักตัวออกมากลายเป็นสัตว์เลี้ยงให้กับเราและสัตว์เลี้ยงตัวแรกที่เราได้ก็คือ Stinky the Snail หอยทากที่ชื่อว่า Stinky ซึ่งสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวมันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปไอ้เจ้าหอยทากตัวนี้มีความสามารถที่จะเก็บเงินที่อยู่บนพื้นให้กับเราไอ้เจ้าตัวนี้มันจะมีประโยชน์จริงเหรอคือไม่น่ามีเงินตกถึงพื้นหรอกมั้งแล้วน่าจะเก็บหมดก่อนอะแถมไอ้หอยทากนี่มันเดินโคตรช้าเลยมันจะเก็บให้เราทันได้ไงวะเนี่ยโอเคเข้าสู่ด่านต่อไปแล้วก็ทำแบบเดิมให้อาหารเลี้ยงปลาไปเรื่อยๆจนกว่าปลามันจะโตและในด่านนี้มันจะมีเหตุการณ์พิเศษบางอย่างเกิดขึ้นนั่นก็คือมันจะมีเอเลี่ยนดุร้ายเข้ามาในตู้ปลาของเราแล้วเอเลี่ยนบ้านไหนมันมากินปลาวะเนี่ยฮะทุกๆครั้งที่จะมีเอเลี่ยนมาบุกตู้ปลาเรามันจะมีสัญญาณคอยเตือนถ้ามีเสียงนี้มาเมื่อไหร่แสดงว่าเอเลี่ยนมันกำลังจะมาแล้วและวิธีการรับมือกับเอเลี่ยนพวกนี้นั้นมันก็ง่ายมากแล้วก็แค่คลิกรัวๆจนกว่ามันจะตายแค่นั้นแหละสำหรับไอ้เจ้าเอเลี่ยนลูกอ๊อดนี่มันก็กระจอกโคตรคลิกแค่ไม่กี่ทีมันก็ตายแล้วพอเราสามารถฆ่าเอเลี่ยนได้มันก็จะ drop เพชรให้กับเราด้วยไอ้เพชรนี่แหละรายได้โคตรดีเลยเม็ดละสองร้อยแล้วในด่านนี้ร้านค้าก็ปลดล็อกให้เราสามารถซื้อของใหม่ได้มันก็คืออาหารปลาที่มีคุณภาพดีกว่าเดิมอาหารถ้ายิ่งดีขึ้นปลามันก็จะอิ่มนานขึ้นแล้วก็โตไวขึ้นและข้างๆอาหารปลานี้ก็เป็นอัปเกรดปกติแล้วเวลาเราให้อาหารปลาเราสามารถกดอาหารออกมาได้แค่ครั้งละอันถ้าเราอัปเกรดตรงนี้เราก็สามารถกดอาหารปลาออกมาได้มากขึ้น สองสาม ทีก็เพิ่มไปตามอัปเกรดรอบนี้ราคาขายที่เราต้องซื้อก็ครั้งละห้าร้อยเรามีปลาค่อนข้างเยอะก็เลยใช้เวลาไม่มากแป๊บเดียวก็ซื้อไข่ได้ครบสามรอบแล้วและไข่นี้มันก็ฟักออกมาเป็นนิโกะ the Oyster เป็นหอยนางรมความสามารถของตัวนี้ก็คือมันสามารถสร้างไข่มุกให้กับเราได้ซึ่งเอาไปขายและได้เงินนะนะก็เป็นตัวเลขเงินได้อีกตัวหนึ่งเม็ดละสอง ร้อยห้าสิบ ได้เยอะกว่าเพชรอีกอะถึงแม้ว่ามันจะราคาแพงแต่มันก็ใช้เวลานานอยู่กว่ามันจะ drop ให้แต่ละเม็ดอะและของใหม่ในด่านนี้ก็ยังมีอีกเราสามารถซื้อปลาตัวใหม่ได้และชื่อของไอปลาตัวใหม่นี้ก็คือคานิวอลเรียกว่าไอปิรันย่าแล้วกันเพราะว่าไอตัวนี้มันกินปลาทองเป็นอาหารอะราคาตัวละพันตอนนี้ตังค์ยังไม่พอก็รอไปก่อนแล้วกันเล่นต่อไปอีกสักแป๊บตอนนี้เราก็มีตังค์พอซื้อปิรันย่าแล้วก็อย่างที่บอกไอ้เจ้าปิรันย่าตัวนี้มันกินปลาทองเป็นอาหารแต่ก็ต้องเป็นปลาทองตัวเล็กเท่านั้นนะตัวใหญ่มันกินไม่ได้แล้วก็ต้องซื้อปลาทองตัวเล็กมาให้มันกินส่วนผลผลิตที่เราได้จากไอ้ปลาปิรันย่านี้ก็คือเพชรมันปลามันปลามันผลิตเพชรได้ไงวะเดี๋ยวก่อนนะเอาเป็นว่าช่างมันเถอะตั้งคำถามไปมันก็เท่านั้นและนอกจากปิรันย่าแล้วเราก็ยังมีของใหม่อีกอย่างหนึ่งเป็นอัปเกรดปืนนั่นเองถ้าเรายิ่งอัปเกรดไอ้นี่เยอะๆแล้วก็ยิ่งฆ่าเอเลี่ยนได้ไวอ่ะแต่ว่าตอนนี้เอเลี่ยนมันยังกระจอกอยู่เรายังไม่ต้องอัพก็ได้ส่วนด่านนี้ไข่ก็ฟองละ สองพัน เอาจริงก็ไม่น่ายากหรอกมั้งถ้าเรามีปลาปิรันย่าใช่และมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องพูดก่อนหน้านี้ผมเคยบอกว่าไอ้หอยทากนี้มันจะมีประโยชน์หรอผมขอตอบใหม่ว่ามันมีประโยชน์แน่เพราะว่าหลังๆนี้ผมเก็บเงินแทบไม่ทันเลยอ่ะคือแบบว่าเงินมันไหลมาเป็นสายฝนอาหารเราก็ต้องไปแวะให้อีกบอกเลยว่ากดกันมือหงิกไหนดูซิไข่รอบนี้ฟักออกมาเป็นตัวอะไร ออกมาเป็นอิชชี่ the Swordfish เป็นปลาดาบอะความสามารถของเจ้าตัวนี้ก็คือมันจะช่วยเราต่อสู้กับเอเลี่ยนแต่เอเลี่ยนมันโคตรกระจอกเลยไม่ต้องช่วยก็ได้มั้งเว้นแต่มันจะมีตัวโหดๆออกมาด่านต่อไปด่านนี้เราก็เจอกับเอเลี่ยนตัวใหม่สิงโตทะเลก็ขอบอกได้เลยว่าไอตัวนี้มันถึกกว่าตัวก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัดแต่เอาจริงแล้วต่อให้เรามีคนเดียวเราก็สู้ไม่ได้สบายอยู่ดีฟักไข่รอบนี้ออกมาเป็นเพรโก the Mama Fish ความสามารถของเจ้าตัวนี้ก็คือมันจะคอยผลิตปลาทองให้กับเราเรื่อยๆอ่ะเป็นคุณแม่ปลานั่นเองหลังจากด่านนี้เราก็ต้องเลือกแล้วว่าเราจะเอาสัตว์เลี้ยงตัวไหนเข้าไปบ้างเพราะว่าเราเอาเข้าไปแค่ด่านละสามตัวผมว่าในสี่ตัวนี้ไอ้ปลาดาบเราน่าจะไม่ได้ใช้สุดแล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่เอาปลาดาบไปแล้วกันนะรอบนี้ด่านต่อไปนี้ก็ยังไม่มีอะไรใหม่เท่าไหร่ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมแต่ว่าผมประสบปัญหาอย่างหนึ่งคือผมเก็บเงินไม่ทันแล้วอ่ะมันออกมาเยอะเกินหอยทากก็เอาไม่อยู่เนี่ยมือเป็นระวิงเลยแล้วก็เรียบร้อยสามารถซื้อไข่จนผ่านด่านได้เล่นจนปวดนิ้วเลยรอบนี้ไข่ฟักออกมาเป็น Soft the Seahorse เป็นม้าน้ำตัวเขียวความสามารถของไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือมันจะช่วยเราให้อาหารปลาเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าหลังๆอ่ะนอกจากเก็บเงินไม่ทันแล้วผมก็ให้อาหารปลาไม่ค่อยจะทันด้วยเหมือนกันและด่านต่อไปเราไม่ต้องเลี้ยงปลาเพราะว่ามันคือด่านโบนัสเราก็แค่กดอะไรก็ตามที่มันร่วงลงมาเท่านั้นแหละต่อไปแล้วก็ย้ายเข้าไปสู่ตู้ปลาอันที่สองเกมนี้เหมือนจะมีทั้งหมดสี่ตู้ปลาตู้ปลาละห้าด่านย่อยนั่นหมายความว่าตอนนี้เราเหลืออีกสิบห้าด่านเพื่อที่จะจบเกมและนี่มันคืออะไรวะเนี่ย Star Potion สรุปแล้วเจ้าน้ำยาเขียวนี่ก็เป็นน้ำยาที่เอาไว้ให้ปลากินพอปลากินเข้าไปแล้วมันจะกลายเป็นตัวใสๆแบบเนี้ยซึ่งไอปลาพวกนี้มันจะเปลี่ยนจากการ drop ทองกลายเป็น drop ดาวทองแทนราคาก็มากกว่าทองหน่อยนึงแต่ถ้าเราเอาไอ้น้ำยาเขียวนี่ไปให้ปลาที่ยังไม่โตเต็มวัยกินมันจะตุยทันทีเพราะฉะนั้นเวลาให้ก็ระวังด้วยและรอบนี้ขายราคาโคตรถูกเลยฟองละเจ็ดร้อยห้าสิบเองแป๊บเดียวก็เรียบร้อยขายรอบนี้ฟองออกมาเป็น Cry the Jellyfish แมงกะพรุนไอ้เจ้าตัวนี้ความสามารถก็เหมือนกับหอยทากเลยช่วยเราเก็บเงินเยี่ยมเลยต้องการคนช่วยเก็บเงินเพิ่มพอดีในด่านต่อไปเกมก็ปลดล็อกปลาตัวใหม่มาให้เราซื้อ ถึงแม้จะพูดว่าปลามันก็กระไรอยู่มันคือปลาเหรอวะเนี่ยมันคือตัวอะไรวะเอ่อน่าจะปลาหมึกละมั้งมันชื่อว่า Star Catcher ไอ้เจ้าตัวนี้มันจะกินดาวเป็นอาหารแล้วก็ให้ผลผลิตออกมาเป็นเพชรเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะซื้อไอ้ตัวนี้แล้วก็ต้องเอาน้ำยาเขียวให้ปลากินก่อนงั้นก็เอาน้ำยานี่ไปกินเลยไอ้เจ้าปลาพอเราสร้างดาวได้แล้วก็ได้เวลาซื้อไอ้เจ้าปลาหมึกนี่มาเลยดูดดาวลงไปแล้วก็พ่นเพชรมาให้เรารวยรอบนี้ไข่ฟองละ สามพัน เลยแต่เราก็ไม่ได้รีบอะไรชิวๆอยู่แล้วเล่นไปอีกแป๊บนึงก็เรียบร้อยผ่านด่านแล้วรอบนี้ไข่ก็เฝ้ามาเป็น บูมก้างปลา เอาก้างปลามาทำไมอ่ะเปลี่ยนใหม่ขอถามว่ามันมีชีวิตอยู่ได้ไงดีกว่าช่างมันละกันเราต้องคำถามกับเกมนี้มามากพอแล้วเราจะไม่ได้คำตอบอะไรทั้งนั้นแหละส่วนความสามารถของไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือมันจะ drop เหรียญทองให้กับเราถึงแม้เหรียญทองมันจะราคาไม่ค่อยเยอะแต่ไอ้ตัวนี้มันก็ drop เหรียญทองให้เราบ่อยอยู่ไอ้เจ้าตัวนี้มันทำให้เราฟาร์มตังช่วงต้นเกมได้ค่อนข้างไวเลยแล้วในด่านนี้เราก็เจอกับเอเลี่ยนแบบใหม่ด้วยผมเรียกมันว่าไอ้ซาลาเปาไอ้เจ้าตัวนี้เราใช้ปืนเลเซอร์ยิงมันไม่ได้สิ่งเดียวที่เราสามารถใช้ต่อต้านมันได้ก็คือของกินไอ้เจ้าตัวนี้มันมาเพื่อกินเท่านั้นแล้วก็ต้องป้อนอาหารให้มันกินจนกว่ามันจะตายอ่ะ เอ้ยแล้วโอ้โหแม่งแอบไปแง้มปลาเราด้วย เออเรียบร้อยผมบอกเลยนะว่าผมเกลียดไอ้มอนตัวนี้สุดแล้วอ่ะและสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาจากการฟักไข่ในด่านนี้นั่นก็คือ ปูความสามารถของปูนี่ก็คือจะทำ damage อันแสนรุนแรงใส่ศัตรูแต่ว่ามันอยู่ที่พื้นเท่านั้นเราก็ต้องล่อศัตรูไปหาปูนะอย่างที่ผมเคยบอกเหมือนกับปลาดาบอ่ะผมว่าไอ้พวกศัตรูเนี่ยผมจัดการคนเดียวก็น่าจะไหวแต่ว่าก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันด่านต่อไปด่านนี้เราก็เจอกับศัตรูตัวใหม่อีกแล้วมันก็คือหุ่นยนต์รบสุดโหดเหี้ยมที่มีอาวุธเป็น missile มันจะคอยยิง missile ใส่ปลาเราแล้วก็ต้องขัดขวางไม่ให้มันทำสำเร็จแล้วก็ฆ่ามันทิ้งซะเมื่อก่อนผมเคยคิดว่าดวงดาวมีแค่อยู่บนฟ้าเท่านั้นแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนความคิดแล้วไม่อยู่เต็มตู้ปลาผมเลยเก็บไม่ทันแล้วแล้วก็เรียบร้อยจบด่านมาดูซิรอบนี้เราได้อะไรมาเป็นสัตว์เลี้ยงเมเรียล the Mermaid ได้นางเงือกมาเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอแล้วเราเอานางเงือกย้ายเข้าตู้ปลาได้ไงวะเนี่ยส่วนความสามารถนางเงือกนี้จะร้องเพลงเพื่อเชียร์พวกปลาและทำให้ปลานั้นออกผลผลิตได้แบบเร็วขึ้น นี่นางเงือกมันจะร้องเพลงแบบนี้เป็นช่วงๆและพวกปลาก็จะ drop เงินให้เราแบบรัวๆและด่านนี้ไข่ฟองละหมื่นเลยโคตรแพงถ้าเราอยากรวยไวแล้วก็ต้องมีปลาเยอะๆก็จัดปลามาเลยเยอะๆแล้วก็ไอ้พวกปลาหมึกนี่ด้วยมันเยอะตะการตาจนเก็บไม่ทันแล้วใครก็ได้ช่วยด้วยอยากได้คนช่วยเก็บเงินเพิ่มยังเลยเราเก็บเงินจนนี้แทบหักในที่สุดเราก็ผ่านด่านสักทีสัตว์เลี้ยงที่เราได้รอบนี้ก็คือปลาวาฬความสามารถของมันก็คือตอนที่มีศัตรูมาบุกตู้ปลาของเราปลาวาฬตัวนี้จะทำการดูดปลาทองตัวเล็กแล้วก็ปลาทองตัวขนาดกลางของเราเข้าไปไว้ในปากเพื่อให้มันปลอดภัยโดยสมบูรณ์ผมคิดว่าที่เราอยู่นี่แม่งไม่ใช่ตู้ปลาแล้วแม่งกระเป๋าโดเรมอนชัดๆมีทั้งนางเงือกมีทั้งปลาวาฬแม่งเอามาอยู่ในนี้ได้ยังไงวะเนี่ยด่านต่อไปแล้วก็ย้ายตู้ปลามาที่ตู้ปลาตู้ที่สามดูทรงแล้วเหมือนเป็นตู้ปลาธีมญี่ปุ่นในด่านนี้ก็มีสิ่งมีชีวิตตัวใหม่มาให้เราซื้อมันชื่อว่ากัมปรีคัชเชอร์มันคือตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยงั้นก็ขอเรียกมันว่าด้วงแล้วกันไอ้เจ้าตัวนี้ก็เหมือนกับปิรันย่าเลยมันจะกินปลาทองตัวเล็กเป็นอาหารส่วนผลผลิตของมันก็คือมันจะ drop แมลงเต่าทองให้กับเราโดยเจ้าเต่าทองพวกนี้ก็ราคาตัวละร้อยห้าสิบมันก็กินปลาเหมือนกันทำไมราคามันน้อยกว่าเพชรอีกวะเนี่ยจบด่านสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาจากการฟักไข่ในด่านนี้เนี่ยก็คือเต่า ความสามารถของเจ้าเต่านี้ก็คือจะทำให้เงินแล้วก็เพชรนั้นตกลงพื้นช้าลงมันทำให้เราสามารถเก็บเงินได้ง่ายขึ้นตัวนี้แหละก็ถือว่าเป็นตัวช่วยเก็บเงินอีกตัวหนึ่งด้านถัดไปก็มีสัตว์ตัวใหม่มาให้เราซื้ออีกแล้วเอ่อมันคือตัวอะไรไม่รู้แต่ขอเรียกมันว่าไอ้กิ้งก่าแล้วกันไอ้เจ้าตัวนี้มันก็จะกินพวกแมลงเต่าทองเป็นอาหารแล้วก็จะ drop ไข่มุกให้กับเราทำไมมันต้องกินอะไรที่มันแบบยุ่งยากด้วยวะเนี่ยมันกินอะไรง่ายๆไม่ได้เหรอฮะโอเคและสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาจากด่านนี้นั่นก็คือ Sharpnel the Robot Fish ปลาหุ่นยนต์ความสามารถของมันก็คือมันจะ drop ระเบิดให้กับเราลูกละร้อยห้าสิบแต่ถ้าเราเก็บระเบิดไม่ทันและโดนปลาปลาจะตายทันทีมันดีเหรอวะไอ้ตัวเนี้ยและในด่านต่อไปเราก็เจอกับมอนตัวใหม่ผมเรียกมันว่าไอ้เชฟปลาหมึกไอ้เจ้าตัวนี้มันก็เหมือนกับมอนธรรมดาทั่วไปแต่ว่ามีความสามารถเพิ่มเติมพอเรายิงมันไปเรื่อยๆมันจะเข้าสู่โหมดสีน้ำเงินถ้ามันกลายเป็นสีน้ำเงินเมื่อไหร่เราอย่าไปยิงมันเพราะว่าถ้าเรายิงใส่มันตอนที่มันอยู่ในโหมดนี้เลือดมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็แค่รอพอมันกลับมากลายเป็นสีแดงปุ๊บก็ขยี้มันให้แหลกเราเล่นไปเรื่อยๆในที่สุดไอ้เจ้าปลาระเบิดนี่มันก็ทำพิษผมสักทีไอ้เวรมันปล่อยระเบิดออกมาผมเก็บไม่ทันเรียบร้อยกิ้งก่าตัวละสองพันของผมกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วแกมันแย่จริงๆฉันจะไม่เอาแกมาใช้อีกแล้วจบด่านแล้วสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาในด่านนี้นี่ก็คือ Gumbo the Angler ความสามารถของเจ้านี่ก็คือเวลาที่มีศัตรูมาบุกตู้ปลาของเรา มันจะทำการล่อปลาทองของเราทั้งหมดให้ออกห่างจากศัตรูเจ้าตัวนี้ก็ให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับปลาวาฬนั่นแหละเวอร์ชันอัปเกรดเพราะว่ามันล่อปลาทองตัวใหญ่ได้ด้วยด่านถัดไปก็เจอกับศัตรูตัวใหม่อีกแล้วโกเลมตาเดียวถ้าให้พูดก็คือไอ้ตัวนี้ค่อนข้างอ่อนเลยอะความสามารถของมันก็คือจะปล่อยพลังก้อนกลมๆใส่ปลาของเราแต่ว่าเราสามารถยิงเปลี่ยนวิถีก้อนกลมๆนั้นไปโดนมันเองได้นั่นแหละมันก็เลยไม่ยากเท่าไหร่ที่จะจัดการและสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาในด่านนี้นั่นก็คือก้อนเมฆเหรอตัวอะไรวะเนี่ยความสามารถของไอ้เจ้าก้อนเมฆนี้ก็คือมันจะคอยช่วยให้ข้อมูลกับเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นข้อมูลอะไรยังไงก็ไปลองดูแล้วกันพอลองเอามาเล่นดูไอ้ก้อนเมฆนี้มันมีประโยชน์มากกว่าที่ผมคิดเยอะเลยอ่ะมันบอกข้อมูลปลาที่กำลังหิวตัวไหนที่หิวมันจะมีลูกศรชี้เอาไว้ส่วนที่ซื้อของข้างบนก็สามารถปลดล็อกได้ในทันทีโดยปกติแล้วร้านค้าอันนี้มันจะค่อยๆปลดล็อกแต่ถ้ามีไอ้เจ้าเมฆนี้ร้านค้ามันจะปลดล็อกได้เลยแถมยังบอกตำแหน่งด้วยว่าศัตรูมันจะโผล่มาตรงไหนแล้วก็มีหลอดเลือดศัตรูให้เราเห็นอีกและรอบนี้ไข่ที่เราต้องซื้อฟองละหมื่นห้าเลยเหรอเหนื่อยอีกแล้วดิเออในที่สุดก็เสร็จสักทีและรอบนี้สัตว์เลี้ยงที่ได้มาคือปูเสฉวนเหรอความสามารถของมันก็คือจะทำให้ปลาไม่มาอยู่ที่ก้นบ่อเพราะว่าถ้าปลามาอยู่ที่ก้นบ่อแล้วเงินมันจะร่วงมาไวแล้วเราก็จะเก็บไม่ทันแต่ต่อให้มันไม่อยู่ที่ก้นบ่อหลังๆแม่งก็เยอะเกินเรากดเก็บไม่ทันอยู่แล้วอ่ะเพราะว่าไอ้นี่น่าจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่แต่ได้มาแล้วก็ลองเอาไปใช้ดูเข้าสู่ตู้ปลาตู้ที่สี่ตู้สุดท้ายของเราแล้วเหมือนจะเป็นตู้ปลาธีมโจรสลัดและตอนนี้ปลาเริ่มต้นของเราเราไม่ได้เริ่มต้นด้วยปลาทองอีกต่อไปแต่เกมให้เราเริ่มต้นมาด้วยตัวนี้แทนมันชื่อว่า Breeder มันก็คือปลาที่คลอดลูกออกมาเป็นปลาทองนั่นแหละและในด่านนี้ปลาปิรันย่าก็กลับมาให้เราซื้ออีกครั้งหนึ่งด้วยโอ้ปลาทองเต็มตู้ไปหมดเลยดูแล้วแม่งลายตาว่ะเอาล่ะไหนดูซิด่านนี้เราได้อะไรมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้มาเป็น Nimbus the Manta Ray ปลากระเบนความสามารถของไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือเวลามีเหรียญหรืออาหารนั้นมันร่วงลงมามันจะทำการเด้งของพวกนั้นให้ลอยขึ้นไปและด่านต่อไปเราก็เจอกับมอนตัวใหม่โครงกระดูกสองหัวไอ้เจ้าตัวนี้มันเป็นโครงกระดูกที่มีรูปร่างเหมือนงูและมันมีสองชีวิตถ้าเรายิงมันตายไปแล้วรอบนึงมันจะมีอีกชีวิตนึงเราก็ต้องฆ่ามันสองรอบมันถึงจะตายแล้วคือหลังๆคือมอนมันโคตรถึกเลย แล้วก็มีปลาตัวใหม่ปลาอะไรมาให้เราซื้ออีกแล้ววะเนี่ยหน้าตามันโคตรน่ากลัวเลยเราเลี้ยงได้จริงเหรอไอตัวเนี้ยชื่อของไอตัวนี้มันก็คืออัลตาวอร์มันคือปลาที่อยู่บนสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแล้วก็กินปิรันย่าเป็นอาหารกินของแพงซะด้วยถึงแม้มันจะกินของแพงแต่มันก็ drop ของที่มีค่ามากที่สุดมาให้เรานั่นคือหีบสมบัติซึ่งมีค่าอันละ สองพัน เลยหลังๆนี่คือผมเล่นให้อาหารปลาไม่ทันเลยปลาตายกันรัวๆถึงแม้ปลาเราจะตายไปเยอะหน่อยแต่เราก็ผ่านมาได้แล้วแล้วสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาในรอบนี้ก็คือปลาไหลไฟฟ้าความสามารถของมันก็คือจะฆ่าปลาทองของเราทุกตัวในตู้และเปลี่ยนพวกมันกลายเป็นเพชรโอ้ทำไมมาดูดุเดือดจังอะรู้สึกได้ว่าด่านต่อไปจะต้องมีโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นแน่นอนวิธีการใช้เจ้าปลาไหลนี่เราก็ต้องรอให้มันชาร์จไฟพอมันชาร์จแล้วมันจะมีสัญลักษณ์สายฟ้าขึ้นที่ตัวมันหลังจากนั้นเราคลิกที่ตัวปลาไหลไฟฟ้าอีกสามทีตัวมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆและพอทีสุดท้ายก็บูมเรียบร้อยไปหมดยกตู้แค่เฉพาะปลาทองอะนะผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยเนี่ยเปล่าวะเอาล่ะและสัตว์เลี้ยงที่เราได้มาจากด่านนี้ก็คือปลาฉลามความสามารถของไอ้เจ้านี่ก็คือช่วยเราต่อสู้อีกแล้วแต่ว่ามันจะโจมตีแรงมากแลกกับการกินปลาทองเป็นอาหารและด่านต่อไปนี้มอนไม่ออกมาทีเดียวทีละสองตัวเลยอ่ะแต่เราก็จัดการไม่ได้ไม่ยากเพราะว่าไอ้ฉลามนี่มันตีแรงจริงแล้วในด่านนี้หลังๆผมขี้เกียจมานั่งกดเก็บเงินเยอะๆแล้วผมก็เลยปล่อยปลาทองตายหมดเลยเลี้ยงแต่ไอ้ปลาปีศาจนี่ก็พอแล้วจบด่านและปลาที่เราได้มาในด่านนี้ก็คือปลาอะไรวะเนี่ยปลาดุกกับมีหนวดด้วยไอ้เจ้านี่ความสามารถก็คือชุบชีวิตปลาที่ตายไปแล้วได้แต่ต้องไม่ใช่ปลาที่ถูกกินนะด่านต่อไปด่านสุดท้ายไข่ฟองละเก้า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 แม่งบั๊กปะวะทำไมมันเยอะยังอะถึงมันจะเยอะแต่เราก็ไม่มีทางเลือกนะนอกจากเล่นไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้ในที่สุดและไข่ฟองสุดท้ายก็ฟักออกมาเป็น อ้าวแม่งไม่ฟักมันออกมาเป็นเอเลี่ยนเฉยเลยไอ้เจ้าเอเลี่ยนตัวนี้มันมาขัดขวางการฟักไข่ของเราแล้วมันก็จะมากินปลาของเราทั้งหมดแล้วก็เลยต้องไปต่อสู้กับมันเพื่อป้องกันปลาของเรายังไงล่ะด่านต่อไปก็คือด่านสุดท้ายแล้วสัตว์เลี้ยงทุกตัวที่เรามีมาอยู่ที่นี่หมดแล้วเราก็ต้องปกป้องไม่ให้มันตายไอ้เจ้าเอเลี่ยนนี้ตัวมันเองนั้นมันโจมตีเราไม่ได้แต่มันคอยปล่อยลูกกระจอกมาโจมตีปลาของเราแทนนอกจากลูกกระจอกสุดอ่อนของมันแล้วมันก็ยังมีมอนก่อนหน้าที่เราเคยเจอมาร่วมสู้กับมันด้วยสู้ไปเรื่อยๆรู้ตัวอีกทีนึงปลาผมก็เกือบหมดแล้วอ่ะไม่เป็นไรคิดซะว่าปลาเหลือน้อยดูแลง่ายแล้วกันและท้ายที่สุดเราก็สามารถโค่นไอ้เจ้าบอสเอเลี่ยนนี้ได้สำเร็จแล้วไข่ใบสุดท้ายของเราก็ถูกฟักเรียบร้อยกลายมาเป็นลูกออสความสามารถของไอ้ตัวนี้ก็คือสามารถแปลงร่างไปได้ทุกตัวในเกมและเรียบร้อยแล้วก็เคลียร์เกมนี้ได้สำเร็จเรากลายเป็นนักเลี้ยงปลาขั้นสุดยอดที่สามารถต่อสู้กับเอเลี่ยนได้ว่าแต่ทำไมนักเลี้ยงปลามันต้องมาสู้กับเอเลี่ยนวะเนี่ยแต่จริงๆแล้วสัตว์เลี้ยงของเรามันก็ยังไม่หมดแค่นี้มันยังมีอีกสี่ตัวให้เราปลดล็อกแต่ว่ามันต้องเล่นเก็บแต้มไปเรื่อยๆเพื่อที่จะปลดล็อกนะซึ่งมันใช้เวลานานเพราะฉะนั้นผมขอไม่ปลดล็อกไอ้สี่ตัวนี้แล้วกันโอเคก็วันนี้ก็เท่านี้แหละหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันก่อนไปก็ฝากกดไลค์ด้วยไปแล้วบ๊ายบาย